สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ หก มกราคม หกสิบเจ็ด เนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ไก่เข้ามาจักหน่อยแล้วค่ะ เหลือจักมือเท่าสิบเอ็ดมือบ่
สิบเอ็ดมือครับพี่น้องเนาะครับสิบเจ็ดมกราคม
กะอู้สิบเอ็ดมือก็โดนเติบไปเลย
<laughs>
ค่ะ แต่ว่าก็เพ้อแป๊บเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยจะเปิดตัว อาอาจารย์ อีกท่านเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี หลายท่านที่เพิ่น เบิ่งหลายที่หลาย ช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็อาจจะเห็นผลงานของอาจารย์แล้วค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยกับเบิ่งอาจารย์มาเป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็เลย นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเทีย หลายๆท่านเพิ่นอาจจะบ่ได้ไปเบิ่งหม่องอื่น
ครับ
ค่ะ ก็คือแอดละเด่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแอดละเด่นค่ะเลขเพิ่นเดินดีอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมเลขล่างเลขบนเลขดับค่ะที่น้ำเชี่ยเว้า ของคลิปพอนครอ้อนพอชลบุรีไปค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยก็เห็นผลงานของ แอดมาหลายงวดแล้วคือจังแอดยืนค่ะ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไปกับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็ดีกับน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะอยู่กับน้ำเชี่ยมา นานมากค่ะท่านผู้ชมขอบพระคุณข้อมูลตัวเลขของแอดละเด่นเด้อค่ะอ่าแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งแนวทางให้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขมันแม่น ถึงว่าได้ของเพิ่นมาตัวเด่นจังสีเฮาก็เอามาประกบคู่กันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าคืนนี้นะคะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกัน เลขอ่า สาย ที่พี่น้องเคยตามเพิ่นเคยเข้าค่ะ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วแล้วก็ เอฟ ซี ก็เคยถามว่า อ่าอาจารย์ท่านนั้น คือนั่นกลับขึ้นมาแถคือจังเลขวิ่งประตูน้ำแล้วก็สายด่วนก่อนเที่ยง แล้วก็พี่สาวไม่ประสงค์ออกนามจังสีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นก็ยังอยู่กับน้ำเชี่ยปกติค่ะอยู่ในไลน์ปกติค่ะถ้ามีเลขตัวเด่นตัวดังอ่าแล้วก็เข้างวดสองงวดเพิ่นจะเอามาให้พี่น้องค่ะคืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขล็อกค่ะ เลขล็อกล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขล็อกล่างค่ะท่านผู้ชม คู่เดียวค่ะคู่เดียว คืนนี้เจอกันค่ะท่านผู้ชมเอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะของแอดละเด่นกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งแนวทางให้เนาะค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาเห็นบ่
เห็นอยู่
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อพี่ใหญ่กทมพรุ่งนี้เจอกันเด้อพี่น้องพรุ่งนี้เจอกันค่ะอ่าดับพี่น้องถามมาหลายคือน่านโล่งแท้ค่ะคือน่านโล่งแท้เพิ่นก็อยากเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะเลขดับพี่ใหญ่กทมเลขดับบางเทียของพี่ใหญ่ก็เป็นตะยานเนาะเป็นตะยานอีหยังเถ่าบางเทียไปส้นกับเลขดัง
ครับบางหันกับส้นเด็กดังหกเนาะครับเอาอยู่อยู่
ค่ะ เมียนค่ะเลขดังโหเก่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันค่ะเพิ่นเพิ่นสิได้มื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นจะได้มื้อนี้เดี๋ยวอ่าน้ำเชี่ยก็จะลงมื้ออื่นเพราะว่าคิวมื้อนี้พอแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้กับพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันมาครบล่างค่ะได้ยังสี่ทุกงวดก็สิดีเนาะค่ะท่านผู้ชมห้าตัวเนาะ
ครับ
ค่ะห้าตัวค่ะพรุ่งนี้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมมาแล้วเอาค่ะท่านผู้ชมแอดละเด่นเดี๋ยวน้ำเชี่ยเอาสบับจริงเพิ่นขึ้นให้น้ำเด้อค่ะ
ครับ
เนาะเพิ่นให้ลักสิบลางแต่ว่าของแอดละเด่นบางเทีเพิ่นก็ไปลักหน่วยค่ะก็เหมือนกับอาจารย์ม่อมแม่มพร้อมเนาะ
ครับ
กับหนูน้ำทิพย์ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่โอ้หนึ่งสองสามสี่
หลักสิบล่าง
ค่ะหลักสิบล่างแต่ว่าอ่าแอดละเด่นเพิ่นดับสี่ลางเด้อค่ะเพิ่นดับสี่ลางเพิ่นดับแม่นเด้อค่ะเลขดับไม่มีในกองฉลากแต่มีในสูตรคำนวณหวยอาจารย์ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านแจ้งมาชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะไม่มีในกองฉลากค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านและอาจารย์ทุกท่านเพิ่นรู้ค่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามาลงเฮ็ดหยังเลขดับบ่มีในกองฉลาก <laughs> นี่คอมเมนต์ยอดฮิตเนาะ
ครับ
ค่ะมีไม่มีเป็นไปบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมต้องมีอยู่ในเซียนบ่ยังสั่นเซียนและอาจารย์เพิ่นจะค้นมารถสิบล้อหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ค่ะบ่มีเลขดับมาตัด เอฟ ซี คือกันค่ะถ้าเลขดับเพิ่นบ่แม่น เอฟ ซี สิบ่โทรหาน้ำเชียค่ะเพิ่นอยากได้แต่เลขดับ เอฟ ซี น้ำเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะแอดละเด่นเลขดับเพิ่นนี่ถือว่าแม่นเด้อค่ะน้ำเชียเห็นผลงานเพิ่นบ่ว่าจะเป็นเลขเกิดเลขดับค่ะท่านผู้ชมขอบพระคุณข้อมูลตัวเลขของแอดละเด่นและ เอฟ ซี ส่งให้เด้อค่ะ แล้วก็ใกล้มือหรือว่าอีกมือสองมือนี่แอดระเด่นเพิ่นก็จะมาจับคู่ให้แล้วก็เพิ่นจะมีสี่โตวอยู่นี่ เพิ่นจะมาเน้นให้อีกสองตัว ของเพิ่นจะเป็นจังซี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่เบื้องต้นมาแล้วนี่สี่นี่บ่อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นดับแล้ว
ครับ
ค่ะ เพิ่นดับแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสี่ดับชนเด่นเนาะ
ดับชนเด่น
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ เบิ่งไปก่อนงวดแรก แต่ว่าน้ำเชี่ยเห็นผลงานแล้วงวดว่าหันน่ะอ่าเลขเด่นเพิ่นอยู่นี่สี่โตวเพิ่นกอดข้อกันเดี๋ยวน้ำเชี่ยเอาฉบับจริงขึ้นให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขของแอดระเด่น คืนนี้เจอกันเลขล่าง เลขล็อกเด้อค่ะท่านผู้ชม คู่เดียวค่ะ คู่เดียว โอ้เมื่อคืนนี่ เอฟ ซี โทรหาเนาะเฒ่าเที่ยงคืนพุ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นโทรมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยเสียทยอยลงให้เด้อค่ะงวดว่าหันนี่เพิ่นวิ่งล่างเนาะเฒ่า
แม่น
เพิ่นได้ตรงว่าบักหลายแสนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดเอง ตัวเดียวค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองค่ะจังใดกะคอยเบิ่งเด้อค่ะ ติดตามเพิ่นไปก่อนค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเคยให้อ่าน้ำเชี่ยมาลงอยู่เลขวิ่ง แต่ว่าตอนนั้นเป็นบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าสองงวดติดค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี คืนนี้เจอกันเด้อพี่น้องคืนนี้เจอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ